อาด ฮั่วเช้งเฮง โอ้ย แถวบานเลย
ไข่มุกไอเยเลนไหมคะแก้วละ30 บาทจ้า
แถวบานเลยจะรอไหวไหมเนี่ย โอ้ อะไร
เข้าแถวนู้น
เฮ้ยทำไมมันลงอ่ะ เมื่อวานมันบอก38,000
อยู่ใส่เหรอ33,000
อยู่ในเนี่ยอยู่ใน
มีดัก
อ๋อ30,800
กระโล่งอ่ะ
ต้องเหลือบาทละ30,000วันนี้ทองแท่ง
ไปต่อทั้งหมด
20 ใบของกระทงครับพี่ แพงนิดนึงวันนี้ มาแพงเลย ว่าไปก็
ฮะ ลงอีกเหรอ
ที่นี่ว่าจะตังหน้า
อืม
ถามพอดีเดี๋ยวยาลีลา สิคนนั้นไปเขา
ไปถามไป
ฮะ